สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็ <coughs> ได้โอกาสเข้ามาต่อนกในเมืองเนาะครับเนาะเพราะว่า มาส่งลูกสาวมาล่ำครับ ผมมาล่ำอยู่อ่า วิไลพละอุดรเนาะครับเนาะ ก็เลยถือโอกาส ช่วงเวลาถาลูกสาวกับแม่เขาหันก็ได้เอานกติดมานำพี่น้อง <laughs> มาแล้วตัวหนึงครับผม เออมาแล้วก็นั่งนั่งแกะคืนอยู่ กับตัวข้างทางนี่ละพี่น้องนี่ ข้างข้างนี่ละโอ้ยบ่ปานใดเพราะว่าบ่ได้ยินเสียงนกเลยพี่น้องเสียงรถหลายครับ ผมแล่นแตกสวดๆอยู่รถกระได เออ รถหลายโพด บ่ได้ยินเสียงเนี่ยตัวใกล้ๆนี่นั่งเบิ่งทั้งรถนี่ครับผมเนี่ย เห็นเขาขาเอ้ยละ <laughs> นั่ง